การเกมนะครับแข่ง Seed Player นะครับผมแวนการ์ดดีนะครับ
เปิดคอมไบแลกเตอร์
รอบสี่แล้วนะครับ เหลืองเจอแดง เหลืองก่อนใช่ไหมอ่าเหลืองเริ่มก่อน
แดง
ห้าหรือ
สิบอันนี้ยี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ไร พลาดเลย
สายตาคีพลัง
แต่มันดรอ
สามสิบสองที
คิวมาลูกรอพลังให้เร็ว
ทิ้ง
ตัว
ไอ้บูได้พูดกับมันยัง
ยัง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 
ยังไม่ได้ไหน
ไรเริ่มหลังตัวหนึ่ง
น้องนัทเดี๋ยวน้องนัทมันไม่ใช่นัทนัทนุนัทนครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงด้วยนะ
เปิด
รอรอจบ
หาของดีหาคู่หู
รอบจัดอันดับนะครับ
เอาขึ้นมือ
โอ้คู่หูคู่
นี้ คอ
นี่
แค่รอบเดียวใช่ไหม
ไม่ซ้ำ
หมื่นแวน
อีกตาเดียว
ไม่การ
สุดยอด
ชี้ไปไม่ออก
น้องแข่งตานี้แล้วก็อีกตาหนึ่งจบ
ก็ไม่ซ้ำ
กีนกีนไม่ได้
คือทั้ง
เชื่อ
สองหมื่นแวนฮิตเทค
งานอะแข่งแค่สี่
แผ่เลยแล้วกัน
ใช่
ผ่านแล้ว
เปิดเจ็ด
เอ้ยจงกลายเป็นเส้นทางที่สว่างไสว
เฮ้ย
โอ้
เอ้ย
กูเครียดเลย
เอาจบแล้วเหรอ
ไม่ใช่ยูซีแท้
เป็นไง
เอานินจาเข้าโซน
โอเคนัดมานูก็ไปรอรอบรองนะครับผม
นินจา
เฮ้ย
มังกรนินจา
สามารถทิ้งแล้วเปิดห้าเจอจนได้วะ
เจ๊ข้าไปแต่นินจา
ตั้งแต่ใส่มันมาครั้งแรกที่เปิดเจอนะ
นี่มันหมู่บ้านโคโนฮะ
แต่ข้าอยากเชื่อกันอย่างนี้
เล่นกับตัวเองที่บ้านเปิดเจอได้แต่เล่นกับคนอื่นไม่เคยเปิดเจอเลยนะ
บ้าจริง
แล้วทำไมต้องมาตีผมตอน
เออเดี๋ยวแค่
มันจะกิ่งตอนซ้อมเลย
นี้
ข้าแบบแห่สุดไป
เราไม่ควรจะมาเอาจริงกันตอนนี้
แปดพัน เก็ตโต
เฮ้ยแล้วนี่กูไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำอ่ะเชี่ย
มันมีไปแต่ซูเปอร์โซลเยอร์ซ้ำ
ไอ้เพชร
ไอ้
กูโดนเด็กไปได้อะไรเล่น
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ไม่แรงเท่าตอนมันกลายเป็นไอ้นี่นะ
แต่มันเกรดหนึ่งอะ
พลังพลังใคร
ให้
อะไรอะไรล่ะที่เลย
ให้แวนเลยกันจั่ว
อ่ะ
เริ่มหนึ่งสกิลคอไป
สิบห้าไป
อ๋ออยู่นี่หว่า
สิบเจ็ด
ร้อยล้านก็แปดพัน
สิบสาม
ใช่
เว้ยเดี๋ยวเรียกมาก็เป็นหมื่นแปด
สิบแปด
ฟอนต์
เรียกมาตัวเดียว
จบเทิร์น
ก็เลย
สองตัว อันนี้โดนทับแล้วเรียกอีกหนึ่งขึ้นอยู่ว่าพี่จะ
ไม่ทราบอะไร
แกเปิดโลก
เรียกหนึ่งเลนหรือว่าสองตัว
นี่ก็ซับ
ติ๊กเกอร์หนึ่งจบ
ทิ้ง
ไม่จบ
ขี
ยาวไป
อ่ะ
นั่น
พี่เลือกไม่หยิบ
สิบเจ็ด
มือไม่ต้องกัด
ดีท้าย
เลือกได้ใช่ไหม
ใครก็ขาดนะ
ไม่ มันเปิดเจ็ดอะแต่ผมก็ไม่หยิบอยู่ดี
โอเค
ก็ไม่มี
แล้วก็สไลด์ออกมา
ทับอันนี้แค่อันเนี้ย
สกิลลงมาบ้านหนึ่งรีทาย
สกิลหาซูโด
ไม่นะ
จะเวฟ หรือจะพลัง
จะเรียบหรือ
ลุก
จะลุก
อืม
ไม่อะติ๊กเกอร์หนึ่ง
มันไม่ลุกไปได้จริงนิสัยอ่ะ
จบ จบทุกปัญหา
แรงเลยนะ
รอ
มันไม่ลุกปุ๊บแพ้เลยเหรอ
สิบแปดสองได้
ท่านี้
น้อมรับ
อ๋อใช่นี่บวกห้าพันอยู่แล้ว
ยาวเฮียยาวไหลยาว
ยี่สิบ
ขี้ไปมาลังค่ะ
แรงบันเบียเลย
ทางนี้สามสิบ
แม่งเลย
ได้
ดูดอกหน่อยพี่
แค่นี้เลย ไม่ถึงสิบเท่านั้น
ตัว
ไม่ถึงแปด
ไม่ถึง
สองแปด
ไม่ถึง
ไม่ให้บวก อ๋อ ไม่บวก
โอ้ยชิวหาย
ไม่ให้บวก
ไปก็ได้
โอ้ย
ไป
ผ่านเลย
สามสิบ
โอ้โหบอล
ยาว
แซน
จบ
ดรอ
เจ็บหนักกากเลือด
เฮ้ยพี่บูเมื่อกี้ท่าอะไรท่าเนี้ยท่าอะไรท่าอะไร
อ๋อภาพโปรไฟล์
จงอ๋อจงจงตื่นเหรอ่ะ
พี่ตองโดนกู
บวกห้าพัน
ใช้นิ้วชี้ไม่ได้
ไอ้ห่า
นิ้วชี้เป็นไร
จ้ะ
ไป
บอกไม่ได้พี่เอามันไปล้วงของที่อันตรายไป
เก็บจากดอกขึ้นมือ
โอ้โห
อะไรเอาไปจิ้มตูดมาเหรอ
โดนงับเหรอ
สิบแปดตีข้างห้ามการจากมือ
เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะที่นี่
เฮ้ย จริงเถื่อนเกิน ต้องตรงสุสานสบายใจ
ข้อ ข้อ
อืม
ก็เปิดเจ็ด
วันคอร์
เอาหนึ่ง
กูโดนแน่คือละ
โดนแค่คืนเลย
ทิ้ง
ดู
ตีข้างห้ามการจากมือ
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ ตอนตีเรียสองข้างออกเอฟเฟกต์นี่เหรอให้ให้
ใช่
มันเป็นเทคคอนเลยพี่
คิ
อยากรู้
ทำอะไรไม่ได้
พลัง
พี่อยากรู้มาก
ผ่านเทิร์น
อยากรู้มาก
หมื่นตีข้าง
หรือว่าใช้ได้
เราจะแพ้อะไรก็ได้ แต่เราจะไม่แพ้ใจตัวเอง
หมื่นตีแว่น
จ้ว
แต่ถ้ามีโบบาม่าแล้วก็
อะไรหมื่นแปดเข้าเลย
ไม่มีไม่มีเทิร์นนี้ไม่ได้เรียกเงาแล้ว
เช็คคีย์แวนพลังข้าง
พูดไปงั้นแหละ
ไม่มีมีแต่ก็อดซิลล่า
ไหนอะมาแล้วนี่ไป
โอ้ยบอด
เอ้ย
สองแปดแวน
พูดไหมพูดไหม
จงตื่น
อันนี้ต้องปล่อย
โดนแห่ไว้ย
อินเตอร์เทนแล้วครับ
โดนคืน
แวนออก
โอ้ยเยี่ยแม่งจั่ว
สองแปด
แต่เขาเรียกไม่ได้ไง
อ่าใช่เรียกเพิ่มไม่ได้แล้ว
ไม่
อีกน้อย
น่าจะแตะน่าจะแตก
เชื่อมันอย่าขี้
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกันโดดเลยก่อนสกิล
ใครอยู่พัทลุงดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กันสัก
ครับ
โดนลังแก
นิดนะครับ
เรียบร้อย
ตายซะ
โอ้โห
ส่วนที่ไหน
เท่าไหร่
สามสาม
มีเดมมีเดม
ได้เฉยๆก็ชนะแล้ว
ค่าเท่าไหร่
ไอ้ข้างนี้มี
หนานี่
สี่ก็เท่าบวกไปแปดยี่สิบเอ็ดเออสามเอ็ด
ผมอยากคิดเข้า
ข้างนี้ยี่สิบสามสิบเอ้ยไม่ใช่เลยสิบ
อ่าสามสามสอง
อ่าสามแปดสี่สามห้าสามแค่ห้าสาม
ฮะอ่อนแอโนกา
ตายซะ
ไอ้เหี้ยมือเป็นสิบไม่มีการอะไร
แวนแวนแวนครับ
มือ
เช็คตายห่า
หมื่น
GG easy good game
ไหน ขอดูหน่อยพี่มันมี
อินเตอร์เซ็ปหมื่นห้า
มือมีอะไรบ้าง
มือคนรักโอเวอร์รอด
เข้าโซ
โอเค
หมื่นสามแวน
ไอ้เหี้ยดีเอ็น
อินเตอร์เซ็ปเข้าโซ
เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
พี่บูนะ โอเค
แวนตี
ยังไม่ทันได้ขึ้นดีเอ็นเลย
เฮ้ย
อร่อย
อ่อนแอจริง ๆ เลยนะ
ขี้เดียว
บายใจหน่อย ถ้ามันไม่ลุกมันไม่ใช่
ไม่ป้องกัน
ไม่ไม่บูคือก่อนหน้าเนี้ยพี่บูกอใหม่ไง
ยิน
อยู่ได้ด้วย
แพ้นะ
นี่ถ้าเกิดพี่ภู
แต่พอลุกปุ๊บเป็นไงชนะเลยอะ
เกรงเกรงตอนโดนถ่ายไงเออ
พลังนี่ บอด
ทำให้พูดถ้าไม่
เช็คหนึ่งทิกเกอร์
ไม่ถ้าตอนพี่
ไม่ไม่เรียกก็หรอวะ
สองห้า
เล่นอ่ะ แล้วพี่ลุกเรียพี่จะชนะแล้ว
คือทำไมพี่บูโกเด็กด่า
สามหมื่น
ไม่ได้วะ
ผ่านเลย
เอ้ยจริงๆต้องเรียกเอ็นกิน
อ๋อ
เจ็บใจ
สแตน
โอเล่นกูสวาโลมาคอมเมนต์หน่อยพี่
อ่ะพี่พี่บูลุกก่อนนะครับ เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีมเจอน้องตองไม่ไม่น้องตองนั่งนั่งต่อ
อ่ะอยากนั่งต่อเหรอพี่
จะแล้วสุดท้ายแล้วนั่นสุดท้ายแล้ว
ไลท์
ขี้แพ้
โอเค
เฮ้ย
อ่าแล้วทางนั้นเป็นน้องนัทน้องนัทเจอพี่ตอง
นั่ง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  นั่งครับนั่ง
จะดาต่อ
สิบสามสกิล
ยาวไป
ด่านสุดท้ายอ่ะมาราธอน
ดีนะที่ชนะ
ไม่มาราธอนก็สิ่งสิ่งนั้นอ่ะเออเกมเออสิ่งนั้น
แล้วที่ผมต้องเจอพี่บูอีกว่า
ไม่กดเทค
อ่าใช่คนชนะ
สิบสาม
เฮ้ยพี่บูตัดสินกันด้วยอะไรดี
เอ้ยก็แบรนด์กาไปให้
สอง
อ่ะ
มันจบจบ
โอเค
เซคันด์ฮิว
วายกูต้องแบบกูด้วย
เดี๋ยว
อยู่ได้
พลังให้
นั้นมาเจอพี่ตองนี้ได้ไหมแล้วก็ป้องป้องเจอพี่บูตรงนู้น
ไม่น่าเลยนะ อันนี้ก็ได้
ตีปัจจุบันสองหมื่น
เศร้าเลย
อะตีอะไรนะ
สิบหก
นั่นน้องเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปัจจุบัน
แสนรอ
ลุกทีลุกทีมาเดี๋ยวพี่เจอพี่บูเอาละ
แปด แวน
คนคนชนะรู้ก่อนที่แพ้ก็จะนั่ง
ตีหมื่นนะ
จบเทิร์น
ห้าร้อย
เขาจะนั่งจริง
พรีเมียมไหม เพอร์โซนา
ต้องเอาเกมแมนออกไปเลย ยิ่งใช้เยอะยิ่งแพ้นี่รู้สึก
มือมีเท่าไหร่กัน
พี่เมนเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
ยิ่งใช้ยิ่งแพ้เนี่ย
ช่วงแรกๆอ่ะ
จริงเหรอ
มือแปดใบ
สักสี่ห้าปีก่อนอะว่าใช้ไม่แมนนะ แต่ตอนเนี้ยคือ
ตัวอาร์ตเนี่ย
ไม่
นั่นนี่
ไม่ใช้แล้ว
รัศมีมันหาย
พี่ที่ไปไหนอะไรกี่โมงเหรอนี่เดี๋ยว
ดวงกูหายอ่ะ
ไม่เจอ
ไม่ไม่รีบนะ
ตอนไหนน้องลืมไงชีพจรแห่งราชันโร
เดี๋ยวตีสองนะไปส่งแฟน
ตีสอง
ที่อะไรประมาณนี้จงรู้พลัง
มือเน่าจัด
ผมถึงได้ถามไงว่าตอนเย็นกินกินกี่โมง
ที่แบบเติมพลังที่
เชื่อ
อ๋
จะได้กลับมาทัน
เปิดทุกเช้าเก้าอ่ะ
อ
เฮ้ยไม่
ส่งกี่ชั่วโมงอะพูด
เข้าโซเกต
ชอบข้าม
อย่างนี้ดีกว่า
ไม่มีซูสปาร์ค
ฮะ
ปกติปกติส่งกี่นาที
แล้วไปทูสปาร์คไม่ใช่คำพูดนี้
ไปรับ
เฮ้ยจริงเหรอ
พามันมาส่งเซ็นสัญญารถแล้วก็ไปส่งที่
ไอ้คำพูดเนี่ยมันเป็นคำพูดของทีมไทก้า
สองชั่วโมงคิดว่าถึงไหม
ทูสปาร์คภาคไอ้มันแปลคำไม่
เกินไหม
เอาแต่ตีห้า
สวย
อ่า
ถึงก็
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะกันนะ
ไม่เกินห้าครึ่งเหรอ
อะไรคุณอะไรคุณอย่ามาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
สามเอ็ด
คุณข้างๆดิ
ฟูเฮาฟูเฮา
เอาโบร้อยหนึ่งนะลูกนะ
สาม
เราหาทีมเกิน
แต่มันเกิน
ร้อยจ่ายทีเดียวสองห้า
ขอให้โรแล้วกัน
แต่ถ้าตอนไลน์มันพูดว่าอะไรนะ
ได้ นะ
ขอให้โร
สบัสสอง
อะไรนะอะไรนะเหมือนแจ็ค
กินที่ไหน
จ่ายหน้าลบหมื่น
ที่เป็นราชาพูดคำนั้นน่ะกูโกรธนะ
น่าจะ MK
ลดกลับไปได้
คือเดี๋ยวรอบต่อไปเหลือ
โลตัส
MK เลยเหรอ
กี่คนนะ
เมื่อจิตวิญญาณ
สองหมื่น
เอาไปเนี่ย
สองเก้าเก้า
ของราชันและจอมมารมา
ลบไปเท่าไหร่นะ
โรตัสสองเก้าเก้า
เป็นสถาน
ลบหนึ่งหมื่น
อ่ะก็เหลือสองหนึ่ง
รอบต่อไปเหลือกี่คนอ่ะสี่เหรอ
สองหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็น
อ่าสองอ่าเดี๋ยว
อืม
ใช่สิบสอง
มันจะหลุดมานี้อยู่ไหมน้องอยู่ตรงนี้แล้ว
สามสามสาม
มันจะหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
ตาย เหี้ย
ยี่สิบสอง
ห้า
แต่ไม่ได้
ห้า
เอาละ
ไม่ค่อยได้ไปแต่นี่ก็
ทำไมมันห้า
มันจะมันจะเริ่มมัน
อ๋อ
อันนี้เป็นคอนนะผ่านแล้ว
จะเริ่มมันจะเริ่มไม่ลงแล้ว
เป็นถาวรให้แวน
หนึ่งสองสาม
ลบฐานะมือ
น่ามือมาเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มันสี่มันแปดคน
อ๋อ ก็คือลงมา
มันอะไรมันมันหนึ่งคนสองคน
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงนี่
สามคนอ่ามันเจ็ด
เธอเป็นยี่สามสามสามลบหมื่น
อ่า
อ่าแล้ว
เหลือสอง
ก็
น้องอ่ะคือน้อง
สาม
คือจะมาสี่
น้องไม่ใช่รอบนี้แล้ว น้องอ่าไปไกลกว่านี้หนึ่งรอบ
เด็กแค่ห้า
เออ
จริงก็
อืม
ก็ประมาณชนะสัก
หาค่านะ
ให้เดวิดตัด
นัดสองนัดอ่ะ
สี่ก่อน
พลังเธอออกแล้วกัน
เข้ารอบรอง ประมาณนั้นนะ
อ๋อ
ไม่ป้องกันดับเบิลคิดตาย
แต่จะว่ารอบต่อไปจะเหลือไม่กี่คนแล้ว
ไม่เหลือกี่คนแล้วเหลือน้อยแล้วฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันครบแล้วไง
พาว
เพชรกับนั้นมัน
มือ
รอยาวแล้ว
อืม
เออ
ถึงจะเป็น
แต่ว่า
สตาร์สิบห้า
บอกกันนิดนึง reset นะ
เทคแวนยี่ห้า
อีกข้ามหมื่นไป
ได้ได้
พอรอบรองเนี่ยคือเพชรตก
ถ้าพี่ไม่ไปได้พี่ทำไป
ขอห้า
อ่า reset สถานะนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้หรอกพี่ ผมให้พยากรณ์ไปปั่นจักรยานปั่นไฟอยู่โหดว่ะ
กาเข้าโซ
สตาร์ทหมื่น
แล้วแมนยูเพิ่งชนะแล้วมันมี
มีใครมี
ตี
วิแรงอยู่ตอนนี้
ใครมีพรีเมียมบ้างพี่อยากเล่นพรีเมียม
สามรอบสองห้า
พรีเมียม อ่าพี่ชิน เดี๋ยวเราพี่ชินตกแป๊บนึง
ได้ได้ฮะ
หวย
แล้ว
เดี๋ยวพี่ตกก็ได้เนาะ
แล้วคำพูด
รอแป๊บเดียว
ห้าเลย
ไม่นานเกินรอ ตายแน่นอน
สแตน แอน
ชินเรามาเจอกันที่รอบคนแพ้ดีกว่า
ทรอ แถวหน้าบวกห้าเปอร์โซนา
เฮ้ยคุณตายหาไปแล้ว
ชิน
เออ
เฮ้ย
มันโดน
กูกู กูตายแล้วไอ้
อะไร
พี่อยู่รอบสอง
ตรงแล้ว
ไม่มันโดนแห่แต่เกรดสองอ่ะ เกรดสองชินขึ้นสี่ขึ้นห้าแล้วอะ
มือพี่มีแวน
โอเรโนทาน
ไม่มีตัวเล่นเลย
จั่ว
ไม่แกไม่ได้สองที่ไงไม่กดดันเท่าไหร่
ขึ้นขึ้นสี่ขึ้นห้าเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีในตัว
ย้าย
ไม่มี
คอ
เศร้าอ่ะ
อืม
โอ้ my god
แบทเทิลสองสามแวน
โอ้อันนี้ก็โดนห้า wave ใช่ไหม
สามสองสาม
อันนี้โดนห้า wave
สามสามสาม
เอาเว็บอยู่แล้ว
เออโดนในคู่นั้นอยู่แล้ว
สอง
ต้องดูต้องต้องดูโซพี่
สองแปดแวน
มีอยู่แล้วว่า
เออ
ตัวหนึ่งเปิดห้า
สองแปด
มัน
ไป
เด็ก
มันต้องมันต้อง call ก่อนเลยใช่ไหม
แล้วก็เปิดห้าเล็ก
ใช่
แสดงว่าคือได้ front มาก็ยังได้ได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้
แล้วก็ออกคอนแล้วเสกโทเค็น
นี่ไงเพิ่ม
เออ
ไฟนรก
ไม่น่าเชื่อตอน
ไม่กดเทค
ไอ้รอบที่ยังเข้าชิงได้อยู่
ผมไม่กดเทคด้วย
ที่ทิ้งอันนี้ไม่เคยเปิดเจออะไรเลยนะ
ไอ้อะ
ไม่เป็นไรพี่ภู
อาจจะอาจจะลืมหรืออาจจะไม่กด
ผมก็ขี้ๆเหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ไม่เขาตั้งใจไม่กด
สองห้าแวน
ผมก็ขี้ๆมากเลย
ปล่อยตัวนี้แหละ ตาย
ถ้ากดออกมาก็มีโดน
อ่าตบมือตบมือปิ้ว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 
ไม่น่า
ปลายฟ้าทีมพลังของ
ไม่ได้สองที่
ขาดห้าพัน